ครับสวัสดีครับ ก็วันนี้อยู่กันกับกาล่า2499ครับผม
เป็นยังไงกับงานวันนี้
เป็นไง เคยได้ยินมาก่อนไหมเรื่องเนี้ย
รู้จักครับรู้จักครับแดงไบเล่ก็ดังอยู่ครับผม
เออยังทันอยู่เนาะ
รู้จักอยู่แล้วแต่ว่ายอมรับว่าแค่รู้จักตัวละครไม่ได้รู้จักว่าพล็อตเรื่องคืออะไรอะไรยังไงก็วันนี้ก็ได้มาดูเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะผมแล้วก็ ไม่ได้เข้ามาดูละครเวทีที่รัชดาลัยมาหลายปีมากๆแล้วน่าจะแบบ 6-7 ปีเป็นอย่างต่ำก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ น่าตื่นเต้นที่ได้กลับมาดูละครเวทีที่นี่อีกครั้งครับ
เรา
เรียกว่าถ้าดูแล้ว อนาคตอาจจะเป็นเรายืนอยู่ตรงนั้น
สนใจไหมสนใจไหมอยากลองเล่นดูไหม
เล่นได้อยู่แล้วครับผมคือก็เคยมีประสบการณ์เล่นละครเวทีที่รัชดาลัยด้วย
อ่าใช่ตั้งแต่เด็กๆอะเนาะ
ก็ แต่ตอนนั้นมันแบบอู้ก็เกือบ10 ปีแล้วครับผมก็ถ้ามีโอกาสอีกก็เป็นโอกาสที่น่าสนใจมากๆกับการมาเล่นละครเวทีครับผม
ถ้ามีโอกาสอยากจะเป็นบทยังไงดีคะ
ถ้ามีโอกาสเหรอครับต้องมีคนติดต่อมาก่อน
เพราะเผื่อว่าถ้าเขามีเรื่องไหนน่าสนใจเนาะเราก็เผื่อว่าเขาติดต่อมาไปออดิชั่นดูอย่างเงี้ยเนาะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับผม
โอเคค่ะ
อ่ะ ถ้าอย่างนั้นขอย้อนกลับไปโมเมนต์
มาเรื่องของเราหน่อย
LOL
เออถามถึงเราสักนิดนึง
ครับผม
โตขึ้นมาแล้วเวทีรอบนี้
เป็นไงครับ
ครับผมนิดนิดหน่อยหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อย ไม่นิดหน่อยเหรอไม่ก็เตรียมแบบเขาเรียกว่าอะไรรู้สึกว่าปีนี้เป็นปีของภาพใหม่ๆก็รู้สึกว่าพยายามจะตั้งใจให้มันมีภาพใหม่ๆเกิดขึ้นภายในปีนี้ทั้ง ตัวคอนเสิร์ตเองทั้ง fan con ที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ ในซีรีส์มีสตินะคุณธีร์แล้วก็ซีรีส์เรื่อง Taste ครับผมก็รู้สึกว่า4อย่างนี้ก็จะเป็นภาพใหม่ๆทั้งหมดเลยที่แฟนๆน่าจะไม่เคยได้เห็นมาก่อนก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราตั้งเป้าไว้แล้วว่าปีนี้เนี่ยเราจะทำอะไรไว้บ้างใช่
มาในลุคที่โตขึ้นแล้วก็ พูดถึงนี้หน่อยเพลงว่าแบบโตกว่านี้
ครับผม
เพลงเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ เกือบไม่รอดอ่ะ <laughs> มันยากคือเพลงเนี้ยต้องบอกว่า มันเป็นเพลงที่ยากอยู่แล้วด้วยลายประสานตอนแรกเนาะแล้วก็ร้องกันตรง mini stage มัน เผื่อคนไม่รู้ร้องกันตรง mini stage ข้างหน้าที่ลำโพงมันตีเข้าเนี่ยมันจะร้องยากกว่าอยู่ตรงเวทีเพราะว่าเสียงมันจะ delay ครับผม
มันจะมีผลเรื่องได้ยินนิดนึงเนาะ
ใช่ครับมันมีผลเรื่องได้ยินนะครับผมแล้วก็เรื่องเสียงดังนั้นมันร้องยากกว่าอยู่แล้วก็ เขาเรียกว่า ซ้อมกันหนักอยู่แล้วก็ค่อนข้างกังวลเป็นห่วงกันอยู่แต่ว่าออกมาได้ใช้ได้เลยก็เลยแบบ
แต่ดีนะ
สบายสบายใจสบายใจครับผม
ดีนะ ท่อนที่มาเข้าท่อนฮุกแล้วเป็นเราอ่ะตอนนั้นเราได้อ่าน
ครับผม
feedback มาแฟนๆว่ายังไงบ้าง
โหไม่ได้อ่าน feedback แต่ว่าผมมาเสียวมากเพราะว่า มันยังไม่ใช่ hook สองที่เราจะร้องแบบใส่เต็มได้แต่มันเป็น hook แรกที่มันยังมีแค่ดนตรีคลอมานิดเดียวดังนั้นมันจะใส่ power แรงมากไม่ได้ด้วยใส่น้อยเกินก็ปิ้นอีกก็เลยแบบกังวลอยู่เหมือนกัน
แต่ step เราจัดเต็มเลยนะ
แต่
ครับผมก็นิดๆหน่อยๆครับเรื่องธรรมดา
อันนี้ธรรมดาอันนี้เรียกธรรมดาอยู่ใช่ไหม
แล้วก็
เรื่องธรรมดาเรื่องธรรมดา
แสดงว่าแฟนคนที่ต้องเห็นที่ยิ่งกว่าธรรมดานะ
ยังคิดไม่ถึงเดี๋ยวค่อยไปตรงนั้น
เอาตรงนี้ก่อนเ
อีกไกล
เอาอย่างเงี้ยอ่ะงั้นยังอยู่ใน LOL ก่อนโหนสลิง
อาที่ผ่านมาก่อน เออ
ครับผม
ได้ข่าวว่าเราชอบ
ไม่ชอบครับ กลัวครับผมแต่ว่าสนุกดีพอได้ทำมันก็สนุกดีแต่ว่าถามว่ากลัวความสูงไหมกลัว กลัวมากไหมกลัวมากด้วยแต่ว่าก็ มันต้องทำอ่ะ
เป็นไงเรา
พอมันถึงสถานการณ์ต้องทำปุ๊บ
ตีลังกาไปกี่ตลบเรา
น่าจะได้สัก 4-5 ตลบอยู่ต่อวัน
แต่ซีนเท่อยู่นะ
ได้อยู่ใช่ไหมฮะโอเค
ได้อยู่ได้อยู่ภาพสวยเลย
ก็โชคดีโชคดีไปที่แบบ พอมันอยู่บน stage แล้วมันก็ไม่ได้กลัวแล้วมันก็อยู่กับการแสดงมากกว่าก็เลยแบบโอเคนะตอนนั้น
เป็นไงคะความรู้สึกตอนที่แบบอยู่ข้างบนแล้วแบบลงมาเห็นแฟนๆเต็มฮอเต็มข้างล่างเลย
ต้องขอโทษทุกคนแล้วก็ยอมรับว่าไม่ได้มองครับผมเพราะว่า
มันค่อนข้างมันก็จะเบลอเบอร์เนาะเราก็จะแบบ
กลัวความสูงใช่ เสียวอยู่ครับอยู่กับตัวเองครับผม
นิดนึง
โพสท่าหล่อๆของเราไป
เออ
ใช่โพสท่าปุ๊บแล้วก็หลับตา
มันจะมีความเบลอๆนิดนึงเนาะแบบมองต้องแบบเบลอ
ใช่ มองขึ้นชั้น3อย่างเดียวไม่ค่อยอยากมองข้างล่างเท่าไหร่
ๆอืม อ่ะเราก็เอาโชว์นี่หน่อยแบบเต้นเซ็กซี่หน่อย Bad Girl Like You เป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็ อย่างที่พูดไปในตัวการแสดงก็ตั้งใจว่าแบบปีนี้อยากทำอะไรที่มันแปลกใหม่หน่อย แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้เต้นนานแล้วแล้วก็ คือรู้สึกว่า คน ชอบ คิดว่าเราเต้นไม่ได้
อืมอืม
แต่ว่า ในความรู้สึกผมเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเป็นคนเต้นได้แต่ผมแค่ไม่ชอบเต้นเฉยๆ
มันก็คือเป็นความสามารถที่แฝงของเราอยู่
ใช่ ก็ไม่ใช่ความสามารถแต่คือเราเต้นได้แต่เราแค่ไม่ชอบเต้น
อ่า
ดังนั้นเวลา อยู่ในสถานการณ์ผมก็จะบอกไปเลยว่าผมเต้นไม่เป็น
อ่า
แต่ว่าผมก็รู้สึกว่าแบบ จริงๆแล้วเราก็เต้นได้เราก็เต้นเป็นก็เลยถึงเวลาแบบให้คนเขาได้เห็นหน่อยครับผม
เป็นไง เออได้ดู feedback ไหม
ก็พอได้ดูนิดๆหน่อยๆครับผมก็ออกมาดีนะครับก็ขอบคุณมากๆทุกคนแล้วก็ในแฟนคอนก็เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆมาให้ดูครับ
เป็นไง น่าจะได้มีได้เห็นกันอีกเนาะ
ครับ
แฟนคอนถึงไหนแล้วอะคะตอนนี้
ยังไม่เริ่มเลยครับผมยังไม่ใกล้เริ่มเลยครับโอ้ก่อนแฟนคอน
ยังอีกนานเนาะยังอีกนานเนาะ
อย่าว่า fan con เลย
ก่อนแฟนคอน
ทีมคอนเสิร์ต GMMTV ยังต้องทำบัตร Blossom ก่อน
อ่
อ่
บัต
า
า
ร Blossom เสร็จเพิร์ธแซนต้า
อ่า
วิลเลียมเอส
เออ
อ่า
คอนเสิร์ตจูเนียร์มาร์ค
เนี่ยนะเออ
คอนเสิร์ต LYKN
อ่า
คอนเสิร์ตเจมโฟร์
อ่า
แล้วค่อยมาถึงเรา
กว่าจะถึงของเราใช่ไหม
และค่อยถึงของเรา
เออเดี๋ยวเราค่อยๆคิดไปเนาะเรามีเวลาคิดเยอะ
ทีมคอนเสิร์ตยังต้องทำอีก7คอนเสิร์ตนะ
เออ
อีกไกลอีกไกล
งั้นเอาอันที่ถึงใกล้ๆเลยละกันล่าสุดที่เป็นนักพากย์แล้ว
ครับผมก็ ล่าสุดได้ไปพากย์เสียงครับกับหนังเรื่อง How to Train Your Dragon
อืม
กับบท Hiccup ครับผมก็ตื่นเต้นมากแล้วก็รอดู feedback เลยว่าจะเป็นยังไงก็ตอนนี้ trailer ปล่อยออกไปแล้วก็ ถือว่าค่อนข้างดี feedback ค่อนข้างดี แต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูว่าตัวเต็มออกมาจะเป็นยังไง ก็ยังไม่วางใจว่า แล้วก็ยังไม่อยากรับปากกับใครว่ามันดีหรือไม่ดี เพราะว่าไม่อยากเป็นคนตัดสินงานตัวเองให้คนอื่นตัดสินดีกว่า
แต่จริงๆก่อนหน้านี้ภูวินเองก็เคยมีแบบได้พากย์เกมมาบ้างเนาะพอมีประสบการณ์นิดหน่อยกันมา
ใช่ครับ คือเคยมีประสบการณ์งานพากย์ Overwatch 2 ครับผมซึ่งเป็นเกมของทางอเมริกาครับ แต่ว่าอันนั้นเนี่ยพอมันให้เสียงเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะค่อนข้างไม่เหมือนกับงานพากย์หนัง คือว่าอันนั้นมันโชคดีที่ว่า เรามี ความอิสระทางครีเอทีฟในการพากย์อะไรก็ได้ แล้วเดี๋ยวทางเกมเนี่ยเขาจะไป animate ตามที่เราพากย์ครับผม
ไปเลือกใช้
แต่ว่าพอมันเป็นหนังเนี่ยมันคือบทที่คนเขาแสดงมาแล้ว
คือเราต้องทำอารมณ์ตาม
คนเขาเล่นมาแล้ว และเราต้องทำตามเขา ดังนั้นมันจะศาสตร์มันจะค่อนข้างต่างกันหน่อย ดังนั้น ก็ฝากติดตามด้วยครับว่าจะออกมาเป็นยังไง ก็ดีไม่ดีก็ติชมกันเต็มที่เลยครับผม
ท้าทายเราขนาดไหนคะ
ท้าทายมากครับท้าทายมาก เพราะว่าผมรู้สึกว่า ผมในฐานะนักแสดงและคนสื่อสารอารมณ์ผมเป็นคนที่ค่อนข้างฟรี ในการเล่น ผมจะไม่ค่อย fix อยู่ใน fix กับตัวเองเท่าไหร่ว่าบทนี้ต้องเล่นยังไง แต่ว่าพอมันเป็นหนังที่เขาเล่นมาแล้ว แล้วเราต้องพากย์ทับ คือเราก็ต้องตามเขา ดังนั้นมันก็จะมีความยากตรงนั้นอยู่ ก็ค่อนข้างฝืนความเป็นนักแสดงของตัวเองอยู่ แต่ว่าก็พยายามทำให้เต็มที่ครับผม
อ่ะอะไรอีกเทส
ครับผม
เทสก็ใกล้แล้วอีกเนาะใกล้แล้ว
ครับผมก็วันนี้ก็มากับซีรีส์เรื่อง Taste นะครับผมก็ ใกล้มากๆแล้วอีกไม่ถึง1เดือนนะครับ ก็ฝากติดตามชมกันด้วย ก็จริงๆแล้ว พูดได้แหละ
ก็มีเพื่อนๆอยู่แถวนี้แหละ
เพื่อนๆอยู่ตรงนี้หมด แล้วก็ แอบเจอคุณบอยเมื่อกี้ก็ ตัวพวกนักแสดงยังไม่ได้ดู แต่คุณบอยเขาบอกว่าแบบพี่บอยเขาบอกว่าแบบเอ้ยรอดูเลยพี่ดูแล้ว2ตอน
พี่บอยเขาว่ายังไงบ้าง อ่า
รอให้น้องๆดูอยากให้น้องๆเห็น
อ่าก็ให้แฟนๆเนาะเตรียมเนาะ
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับผม ใช่ก็เตรียมกันเลยครับผมก็ซีรีส์เรื่อง Taste นะครับก็มาวันนี้วันที่ 25 มิถุนายนนี้นะครับเวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่องวัน 31 นะครับผมแล้วก็สามารถดู rerun uncut ได้บน oneD ครับ
แล้วเราขอถามนิดนึงแล้วคุณพีเนี่ยเมื่อไหร่เราจะได้เห็นกันล่ะทีเนี้ย
อ๋อภายในปีนี้แน่นอนนะผมแต่ว่าเมื่อไหร่ของปีนี้ก็ อีกเรื่องหนึ่งครับแต่ว่าก็ภายในปีนี้แน่นอนใช้คำนี้
แต่มีสิ่งที่เริ่มก้าวเข้ามาแล้วหนึ่งก้าวคือสกลห
สกลหครับผมใช่
เป็นไงสกลหของเรา
ก็ พรุ่งนี้ไปอ่านบท
เออ
อีกรอบครับผม
เรามีการก้าวเข้ามามีกั้นที่หนึ่งแล้วตรงนี้เราได้อ่านบทแล้วเป็นไงบ้างครับ
ใช่ครับ ใช่ได้อ่านบทแล้ว ซึ่งมีสติยังไม่ได้อ่านบทเลยนะ
เออ
แต่ว่ามีสติปีนี้แน่นอน
ตอนนี้ละ
แต่ว่า Scarlet Heart เนี่ย พูดดักไว้ก่อนเลยครับผม ไม่ใช่เร็วๆนี้ครับ
เออ
อีกนาน
อีกนาน
ไม่ต้องคาดหวัง
skill ที่เราไปฝึกซ้อมมาฝึกทักษะมาหายหรือยัง
<laughs> ยังไม่หายครับผมคือเรียกว่าตอนนั้นเป็นการปู basic แล้วเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยจะเป็นการเข้า character แล้วเพราะว่าเหมือนก่อนหน้านี้เป็นการปู
เข้มงวดขึ้นเนาะ
basic ว่า skill ที่เราต้องใช้ในการเป็นหนึ่งในองค์ชายเนี่ยคืออะไรบ้างแต่ตอนนั้นบทมันยังไม่เสร็จและยังไม่ได้สรุปออกมา
เพราะเรายังไม่รู้ว่าเราต้องถนัดด้านไหนที่สุดอย่างเงี้ย
ใช่แล้วเราต้องทำอะไรมากที่สุด ทำไปถึงเบอร์ไหนว่า scene มันจะเขียนออกมายังไงตอนนี้ได้อ่านบทกันแล้วรู้กันแล้วว่า
รู้แล้วว่าใครต้องทำอะไรอย่างไร
ใครเป็นนักรบบ้าง
อ่า
ใครเป็นนักวางแผนบ้าง
อ่า spoil ปะเนี่ย
ใครเป็น
spoil ปะเนี่ย
ไม่ spoil ไม่
โอเค
spoil ก็แบบ ยุคเก่าเนาะมันก็มี
เออเออเออ
คนแต่ละคนก็ถนัดแต่ละแบบ
มันก็จะเป็น คนมีความถนัดที่ต่างกัน
แต่ว่าใครจะถนัดอะไรก็พวกผมก็เพิ่งรู้กัน
อ่า
พี่พูดขนาดอะไรคะ
แต่คนดู ยังไม่ต้องรู้
รอไปก่อน
ยังไม่ต้องรู้
เออ
พูดหลายอัพได้เลยนะศาสตร์ในวงการบันเทิง จับหลายงานแล้วมีอะไรที่ยังอยากทำอีกบ้างคะ
ถ้าที่ยังอยากทำก็คือยังอยากทำเพลงครับผมก็ยังอยากทำเพลงแล้ว
ปีนี้จะยังมีโอกาสได้ฟังไหม
ก็มีครับมีครับมีเรื่อยๆครับผมก็ เพลงพูดตรงๆเพลงไม่ผ่านครับ
แต่เราทำเราก็เตรียมทำไปเรื่อยๆ
อ่า
ครับผมก็
เนาะทำไปว่าแบบ มีสไตล์นู่นนี่นั่น
ทำไปเรื่อยๆครับผมก็เดี๋ยว ผ่านเมื่อไหร่เดี๋ยวก็ได้ฟัง <laughs> ใช้คำนี้
งั้นถามใหม่อะไรศาสตร์ไหนที่แบบอยากทำแล้วยังไม่ได้ทำมีอีกไหม
สั่นไหนที่ ยังไม่ได้ทำเหรอครับผม มันมีอะไรบ้างอะ คือ
จริงๆภูวินก็ลองทำมาเยอะมากแล้วนะ
เพราะว่าแอบรู้สึกว่าเราทำเกือบหมดแล้ว
ทำมาเยอะแล้วใช่ใช่ถือว่าครบแล้วล่ะ
ใช่ใช่ ใช่ก็เกือบครบแล้วครับผมก็ดีใจมากๆที่มีโอกาสได้ทำครบทุกอย่าง แล้วก็รู้สึกว่า ถ้าใครอยากเอาไปทำอีกก็ทำได้อีกครับผมสนุกหมดครับชอบหมด
ยังพร้อมรับทุกโอกาสที่จะยื่นมาเนาะ
ใช่ สนุกครับผม
มีเวลา
ครับ เคลียร์ได้ครับ
เออ
ผู้จัดการกัดฟันแล้วนะแต่ว่าเคลียร์ได้ครับ
อ่า โอเคค่ะเรียบร้อย
โอเคอ่ะงั้นฝากแฟนๆแล้วกัน
เอาค่ะแฟนแล้วนะคะ
ครับผมฝากกับซีรีส์เรื่อง Taste ด้วยนะครับ on ในวันที่ 25 มิถุนายนนี้นะครับผมเวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่องวัน 31 นะครับแล้วก็สามารถดู rerun uncut ได้บน oneD ครับผม
โอเคเรียบร้อยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ